ผมมาทำงานเป็นรปภแล้วก็ พี่เขานี่ก็เป็นนักพี่เขา พูดทักทายเราตลอดยังไงจามสบายดีเลยทุกวันนะฮะจนกระทั่งคือเกิดความสนิทสนมนะครับพี่เขาก็มีอะไรก็จะแนะนำครั้งหนึ่งนะครับทางวงดนตรี ชื่อวงคือวง The Jet นะครับซึ่งพี่เขาเล่นอยู่นะ มีโอกาสได้เป็นเล่น backup ให้กับคุณใหม่เจริญพระเขาเลยชวนผมไปด้วยนะครับจนกระทั่งว่าติดสายตามเขาพี่เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตเรื่อยๆมีโอกาสได้ ไปแกรมมี่ครั้งหนึ่งพี่เขาก็แนะนำให้รู้จักอาจารย์อีกท่านหนึ่งคืออาจารย์สุขหลักอาจารย์ท่านก็ใจดีนะครับมีโอกาสได้ทำ demo เพลงไว้ให้ผมนะฮะครับผมกลับไปบ้านบวชให้คุณพ่อแม่15 วันจาก ผมก็กลับมากรุงเทพทีผมก็ยังไม่มีงานทำอาจารย์ผมก็ติดต่อไม่ได้ ก็เลยนึกถึงพี่คนเดียวแต่แล้วผมก็โทรไปก็เจอพอดีพี่กบผมบอกว่าพี่ผมเพิ่งกลับมาจากบ้านผมยังไม่มีงานทำพี่เขาก็เลยว่ามาเดี๋ยวพี่ฝากงานให้ในช่วงที่ตกงานผมอาศัยอยู่ตลอดที่ทำงาน นอนห้องเดียวกับพี่กบ นะครับ กินอยู่ด้วยกันนะครับในอพาร์ตเมนต์ผมคิดว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่กล้าให้ผมไปพักด้วยซึ่งพี่เขาไม่เคยรังเกียจเลยสำหรับพี่กบนะครับผมถ้าเกิดว่ามองย้อนตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนี้คือความรู้สึกผมนี่ คิดว่าบุญคุณของพี่เขาผมทดแทนได้หมดแน่นะฮะ คือผมมาคิดว่าสมัยที่ผมเข้ามาทำงานใหม่ๆซึ่งก่อนนั้นคือยังไม่ทำงานด้วยซ้ำเงินเหลือติดกระเป๋าก็ไม่กี่บาทด้วยซ้ำนะฮะ ซึ่งต้องใช้ ไปซื้อกล้วยมาแขวนไว้ข้างฝาห้องเพื่อกินทดแทนข้าวผมต้องขอขอบคุณพี่กบมากๆเลยที่ผ่านมา แล้วก็ปัจจุบันนี้ผมมาอยู่ตรงนี้แล้วพี่เองก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ แต่พี่ก็ไม่เคยที่จะคิดที่จะเรียกร้องอะไรจากผมต้องขอขอบคุณสำหรับพี่กบมากๆที่คือคนดีของผม
สิ่งที่ทำนั้นยิ่งใหญ่เป็นคนดีของหัวใจ แต่จะจำเอาไว้ตลอดไป
นะฮะตอนนี้ผู้แข่งขัน3ท่านของเราครับ
พร้อมแล้วนะคะเริ่มจากที่พี่มาตินอยู่ที่แท่นของ Oral B ผลิตภัณฑ์ที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่เลือกใช้ค่ะ
ผู้ผลิตเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทย
กินแล้วภาคภูมิใจเบียร์คนไทยทำเอง
เอาละครับวันนี้เราจะมาพบญาติคุณไม้ภิรมย์พรกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คงจะพอทราบประวัติของคุณไม้มาพอสมควร
ครับไว้ ครับ ครับ
นะฮะว่าจริงๆแล้วเคยทำงานมาหลายอาชีพ
ครับ
นะครับแต่ก่อนก็เคย
เฮ้ยไม่ใช่ แหมคุณพูดอย่างนี้เขาขึ้นบัญชีดำหรอก
แต่ความฝันที่เด็กๆเลยอยากเป็นนักร้องนี่คือฝันมาเลยหรือเปล่า หรือว่ามันชีวิตมันหักเหไปเป็นนักร้องก็เลยไปเป็น
มัน จริงๆแล้วมันเป็นมีความถือว่าเป็นความฝันก็เป็นฝันนะฮะมีความตั้งใจก็ตั้งใจก็ว่าได้เพราะว่าคือชอบร้องเพลงแต่เด็ก
คิดอยู่
ชอบร้องเพลง
อย่างลูกทุ่งหมอลำอีสานก็อย่างที่พรศักดิ์ส่องแสงนี่คือเราเห็นเขาแล้วแบบเราอยากเป็นเหมือนพี่เขาอยากจะเป็นนักร้องทำยังไงถึงจะได้เป็นแต่ว่าความฝันมันห่างไกลมากเพราะว่าเราอยู่ท้องไร่ท้องนานะครับความเป็นอยู่ก็อดๆอยากๆนะหาเช้ากินค่ำพ่อแม่เราไม่รู้จะเดินไปยังไงนะเราไม่รู้จักใคร
ครับ ครับ แต่สุดท้ายไปพบกับคนหนึ่งครับเขาบอกเลยว่าคนนี้นะครับเป็นคนที่ผลักดันให้ไม้ได้เป็นนักร้องสมใจถ้าไม่ได้มาเจอพี่คนนี้
เหรอฮะ ไม่มีทาง
ไม่มีไม้พิรมพรวันนี้
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ไม่ได้เจอกันด้วยความบังเอิญแต่เจอเพราะว่าเฮ้ยคนเรามันชะตาต้องกันคุณไม้บอกอย่างนั้นเลย
อ๋อเหรอฮะ
ยังอยู่ในดวงใจตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ยังคงเจอกันอยู่
ครับ
โอ้
ใช่ไหม
ครับพี่
ชื่อคุณกบนะครับพี่กบของคุณไม้คุณวรดิต kijjathon ครับเชิญ ดูแล้วแตกต่างกันไหมพี่กบ แล้วไม้อย่างนี้เอาแนวลูกทุ่งแต่ว่าไม้กบทำไมดูแล้วแนวร็อก
ไป อ่า
ไปเจอกันได้อย่างไรไปเจอกันที่ไหนยังไงคุณกบ
ผมรับจ้างอยู่แถวนาซาครับ
คุณกบเป็นนักดนตรีอยู่ที่นาซาโอ้แล้วคุณ
ครับผม ที่นาซา
เอา
ไม้ที่ไปเจอคุณไม้คุณไม้เป็นอะไร
แล้ว
คุณไม้นี่เจอเขา อยู่ที่ลานจอดรถนะฮะ
ไม้ต้องไปแต่ง
จริงๆแล้วผมทำงานที่นั่นคือเป็นรปภใช่ไหมพอดีวันนั้นผมวันหยุดผมไปหาเจ้าพิเศษมาว่าผมมารับรถ
ฮะเป็นรปภ รู้ไหมว่าเขาเป็นนักดนตรี
ดูครับเพราะว่าคือผมตอนที่ผมเป็นรปภผมจะอยู่ตรงจุดหน้าใช่ไหมครับป้อมยามคอยตรวจบัตรพนักงานที่มาทำงานนาซา
ฮะ ครับ
จะรู้เลย
คือพี่เขาเดินเขาทุกวันผมเห็นทุกวันเลย
รู้เลย
คือช่วงแรกผมก็ไม่กล้าทักนะครับเพราะเห็นนักดนตรีอุ้ยเราอยากรู้จักจังเลยพี่เขาคงจะเล่นดนตรีเก่งอะไรเงี้ย
แนวทางที่แบบเราต้องการแต่เด็กว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ครับก็มีวันหนึ่งก็ตัดสินใจเห็นพี่เขาพายกีตาร์เข้ามา
ครับ
ครับพี่ครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยผมก็ทักทาย
ตั้งใจทักเขา
ครับผมพี่ครับสวัสดีครับ
แล้วสิ่งที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยพี่คนนี้
พี่เขาก็ทักตอบอะไรเงี้ยทางหลังก็พี่เข้ามาทุกวันก็ทักทายเป็นไงเป็นไงยามอะไรเงี้ยฮะ
เลิกที เราไม่เบื่อ